ตอนเช้าพบกับแม่มะลิเหมือนเดิมนะคะ แม่มะลิคนสวยเรานะคะ จะไปอาบน้ำนะคะ วันนี้ก็จะได้ทานส่วนแบ่งนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ที่คุณแม่ท่านเมตตานะคะ คุณแม่ฝนนะคะ และก็คุณแม่นุ่นนะคะ แล้วก็แม่ๆใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตายายนะคะ เมตตาคุณยายช้างทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ ผลไม้หวานๆเมื่อคืนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋า ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋า ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยเมตตาช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ไม่เคยลืมช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ กับช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็แม่ๆใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านช่วยเมตตายายนะคะ ยายก็ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ พบเจอสิ่งดีๆนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ขอให้แต่มีคนรักใคร่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ดูคุณยายเราทานผลไม้นะคะ คุณแม่จ๋า ทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ ตื่นนอนมานะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ตอนนี้แม่มะลิเรานะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำกับช้างทั้งสองเชือกนะคะ ก็จะหนุนนำให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบพระคุณแม่ปอนด้วยจ้า